วันนี้พี่องุ่นมาแจกร้อย keyword ที่ฮอตฮิตที่สุดที่มีการ search มากที่สุดบน Etsy นะคะ ติดตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Tanya Etsy Easy ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าไปขายอเมริกานะคะ วันนี้พี่องุ่นจะเอาคำ search ฮอตฮิตบน Etsy นะคะ ซึ่งพี่องุ่นก็ดูข้อมูลมาจาก Etsy eRank นะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกแต่ว่าเป็นแบบฟรี มันก็จะไม่มีคำเหล่านี้ให้ดูเนาะ เป็นคำที่เขารวบรวมมาแล้วว่าเป็นร้อย keyword ที่มีคน search หามากที่สุดประจำเดือนมีนา ซึ่งคำเหล่านี้มันก็สะท้อนอะไรบางอย่าง ซึ่งเราสามารถที่จะมาปรับใช้กับสินค้าเราได้ แล้วเราก็สามารถที่จะจะเป็นการเพิ่มยอดให้กับร้านค้าของเราบน Etsy ได้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ คำแรกคือ wall decor ค่ะ
สำหรับคำว่า wall decor นะคะ เป็นคำ search ที่คนค้นหามากที่สุดบน Etsy นะคะ อันนี้คืออีแรงได้รวบรวมคนอเมริกาที่ search หาว่าเป็นร้อย keyword ที่มีคน search หามากที่สุดประจำเดือนมีนาคมนะคะ wall decor อันดับ หนึ่ง อันดับ สอง personalized gift นะคะ มีคน search หา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน อันนี้ดูด้านขวาได้เลยนะคะ แล้วสินค้าของใครตรงกับสินค้า keyword ในนี้สามารถจดไปใช้ได้เลย และสามารถที่จะเอามารวมกับคำที่เราสามารถใส่เข้าไป อย่างเช่น สมมติคำว่า earring ใช่ไหมเราขายต่างหูอย่างเงี้ย เราก็สามารถเป็นสมมติเป็น plastic earring หรือว่าเป็นเป็นวัสดุหรือเป็น vintage earring หรือว่าเป็น modern earring สามารถหาคำมารวมมาผสมเพื่อใช้เป็นเป็น tag ได้เลย ก็คือยังไงเขา search คำว่า earring อ่ะเขาก็เจอของเราอยู่แล้วอะค่ะเนาะอันนี้เป็นคำค้นหาที่เป็น keyword ที่น่าเอามาใช้มากๆ แล้วก็ search ยังไงก็เจอ <laughs> เพราะคน search กันเยอะมาก และให้ดูด้านขวามือนะคะ ด้านขวามือจะเป็นอะไรที่คนแบบจำนวนคนอเมริกาที่ search ประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนาะ แล้วอันเนี้ยข้อมูลอันเนี้ยมันก็ใกล้วันแม่แล้ว ดังนั้นก็จะมีคำ search ที่ฮอตฮิตมากๆ อย่างเช่น gift box for women อย่างเงี้ยค่ะ ก็หรือว่าเป็นพวก personal gift wedding gift อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ keyword เหล่านี้สามารถเอามาใช้กับสินค้าเราได้หมดเลยเนาะ เป็นคำว่า mask เป็นแบบหน้ากากเงี้ย เราก็เป็น cotton mask หรือเป็น tie dye mask ก็คือเก็บคำเหล่านี้เอามาใช้นะในสินค้าเราอะค่ะ ใน tag ใน title ใน attribute attribute เขาก็กำหนดมาแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ใน attribute แล้วเราก็ไม่ต้องไปเอา keyword เหล่านี้ไปใช้ใน tag เพราะว่ามันจะเปลืองหาคำอื่นดีกว่าที่มันช่วยเพิ่มยอดขายให้เรานะคะ อันนี้เป็นคร่าวๆ แล้วก็พี่องุ่นบอกคร่าวๆเนาะให้มองด้านขวามือไว้เนาะมี Etsy Search แล้วมันมีเทรนด์กราฟที่บอกเราด้วยว่า ตอนนี้เทรนด์อะไรที่มาแล้วมันขึ้นมาขนาดไหนประจำเดือนนี้อะไรเงี้ย ก็เยอะมากๆนะคะ เป็นร้อย keyword ของใครตรงกับอันไหนบ้างก็จดกันไปเนาะ ถ้ามันมี S ก็ต้องใส่มี S นะ อันนี้ ก็ของพี่หุ่นก็สามารถเอาไปใช้ได้เยอะเหมือนกันนะคะ keyword อันนี้ แล้วก็โอ้มีเยอะมาก Gold Ring ใครขาย Accessory เนาะ มีคาวาอี้คำค้นหา มีคำว่า อะไรอะ Ring set มีคำว่า Jewelry อย่างเงี้ยค่ะ Disney เอส วี จี แต่อันนี้พี่องุ่นไม่แน่ใจว่าคำเหล่านี้มันมีผลต่อลิขสิทธิ์สินค้าหรือเปล่า ก็ต้องระวังเนาะบางคำคนอเมริกาขายได้บางทีเราไปขายแล้วก็โดนอะไรเงี้ย โดนปิดร้านก็มีเนาะ แต่ของพี่องุ่นมาสายแบบ ขาวก็คือขาย handmade จริงๆ อะไรเงี้ย เราไม่ขายของที่รับมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็สำหรับคนที่มี handmade เจ๋งๆ ดีๆ ก็สามารถที่จะเอา keyword เหล่านี้แหละค่ะ ไปใช้ได้เลยเนาะ อันนี้มาแจก keyword กันแบบง่ายๆ แบบไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> พี่องุ่นเสียตังค์มาให้แล้ว ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดือนละร้อยแปดสิบบาท ก็เป็นร้อย keyword ที่โอเคเลยค่ะ
อย่างเช่น Personalized Gift for Mom นะคะ ก็อย่าง สิบเอ็ด เมเอ่อสิบเอ็ด พฤษภาค่ะ เดือนหน้าก็จะเป็นวันแม่ของคนอเมริกานะคะ เขาก็จะ search หาของขวัญเพื่อที่จะไปหาให้คุณแม่เขานะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ด้วยการถ้าสินค้าเราเป็น handmade แล้วก็มีสินค้าตัวไหนที่สามารถที่จะเอาไว้ขายกับคนอเมริกาที่ต้องการ search หาคำคำนี้ต้องการหาสินค้าไปให้คุณแม่ เราก็สามารถเอาคำเหล่านี้ไปใส่ใน tag หรือไปใส่ใน title สินค้าของเราได้เลยนะคะ ในช่วงเทศกาลต่างๆ ก็สามารถที่จะเพิ่มยอดขายให้เราได้นะคะ ติดตามเคล็ดความรู้ในการทำแบรนด์เสื้อผ้าของพี่องุ่นไปขายอเมริกานะคะ แบรนด์ SGinstar จะมีข้อมูลดีๆแบบนี้ ซึ่งพี่องุ่นก็ลงมือทำทุกวัน แล้วก็เคล็ดลับอะไรที่แบบดีๆมาบอกเพื่อนๆน้องๆ ก็จะเอามาบอกกันเนาะ ก็ใครต้องการเปิดร้านฟรีนะคะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยเนอะพี่องุ่นมีลิงก์แบบเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนแชร์เพื่อนก็คือสมมติมีใครอยากเปิดใช่ไหมเอาลิงก์พี่องุ่นไปเปิด ก็จะได้เปิดฟรี สี่สิบ รายการลงสินค้าได้ สี่สิบ รายการเนาะพี่องุ่นก็ได้ สี่สิบ รายการเนาะก็เหมือนกันเป็นการช่วยกันเป็นการแชร์กันนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ